จากเนื้อหาในบทความนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจะมาแสดงการใช้ ReAct Framework นะครับ เพื่อ implement หลักการ Human in the Loop นะครับ โอเคครับ ผมทำโค้ดเป็น Python นะครับ react demo.py นะครับ เดี๋ยวผมลองรันเลยนะครับ AI ก็จะถามข้อมูลว่าเราต้องการอะไรนะครับ ในที่นี้ผมมีตั้งคำถามว่าช่วยแนะนำกิจกรรมแล้วกันกิจกรรมเที่ยวที่เหมาะสมสำหรับเด็กว่าเที่ยวบริเวณสถานีรถไฟอูอิโนะนะครับ ที่ทำให้พ่อแม่ไม่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวรอ AI ทำงานนะครับ หลักการ ReAct ก็จะมีเฟสในช่วงของ reasoning นะครับ เขาก็จะรับข้อมูลจากเรานะครับ อันนี้เขารับข้อมูลมานะครับ ก็จะแสดงให้เราเห็นว่าเขาเข้าใจยังไงบ้าง เพื่อเขาก็จะแสดงข้อความนี้ออกมา เพื่อให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะครับต้องทราบถึงความสนใจของเด็ก อายุความสามารถทางกายภาพของพ่อแม่ ความต้องการท่องเที่ยวบริเวณต่างๆ อันนี้ออกมาข้อมูลออกมาเหตุผลต่างๆนะครับ Action คือเขาพยายามค้นหาข้อมูลบริเวณที่ท่องเที่ยวในสถานีรถไฟอุอิโนะนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อกับ external นะครับ อย่างเช่น Google Search ก็จะไม่มีข้อมูลภายนอกมาสนับสนุน ก็จะใช้เพียงข้อมูลของ AI แล้วก็ใน feedback เขาก็จะมีการสอบถามเนื่องจากข้อมูลในเฟสของ Action ไม่พอ เขาก็จะถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราสนใจยังไงอายุเด็กเท่าไหร่ มีความสามารถกายภาพพ่อแม่ยังไงผมก็จะบอกว่าสนใจเด็กอายุ 10 ขวบแล้วกันนะ ให้ข้อมูลไปเด็กอายุ 10 ขวบ ชอบสนุกสนานนะครับพ่อแม่ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพ อยากให้ลูกสนุกสนานนะครับ ให้ข้อมูลไป จะรอ AI ทำงานในเฟสของ reasoning นะครับ เขาทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ข้อมูลว่าเด็กอายุ 10 ขวบชอบสนุก พ่อแม่ไม่มีปัญหาสุขภาพ จึงควรทำกิจกรรมที่สนุกสนานเหมาะสำหรับเด็กอย่างเช่น เยี่ยมชมสวนสัตว์พิพิธภัณฑ์ แล้วก็เล่นเกมนะครับ Action ก็มีการค้นหาข้อมูลในบริเวณอุอิโนะนะครับ อย่างที่บอก Reasoning ก็คือ จาก ข้อมูลที่ได้รับนะครับ เด็กอายุ 10 ขวบ พ่อแม่มีปัญหาสุขภาพนะครับ ช่วยสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ เขาก็จะแนะนำมาบอกว่า ไม่ทำให้พ่อแม่เหนื่อยนะครับ ก็อย่างที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมตอนต้น เขาก็จะแนะนำอย่างเช่นอุอิโนะ Zoo อุอิโนะ Park นะครับ National Museum of Nature and Science แล้วก็ Action ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่เที่ยวแถวบริเวณนั้นนะครับ ก็ให้ข้อมูลมา ก็ Final Answer นะครับ ก็จะพอได้ข้อมูลครบถ้วนในระดับหนึ่งนะครับ ในจาก Action ที่ให้ไป เขาก็จะ Final Answer ออกมาตอบคำถามสุดท้าย เขาก็จะแนะนำให้ไปที่อุอิโนะ Zoo อุอิโนะ Park นะครับ Museum นะครับ บริเวณนั้นก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ 10 ขวบ ไม่ทำให้พ่อแม่เหนื่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สรุปคือหลักการทำงานนี้ก็จะเป็นการทำงานที่สอดคล้องกันระหว่าง reasoning นะครับ ก็ AI ให้ข้อมูล ในเชิงเหตุผลนะครับ logic นะครับ action ก็คือจะพยายามในการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ พอตรง feedback ถ้า feedback อย่าง feedback ไม่เพียงพอนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ AI ก็จะให้เราป้อนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือเราจะยืนยันหรืออะไรก็แล้วแต่เราเขียนฟังก์ชันในโค้ดใน source code นะครับ เราให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ พอเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็จะพยายาม เช็คดูเหตุผลนะครับ ว่าข้อมูลเหล่านั้นที่ให้เพิ่มเติมเนี่ยเพียงพอต่อที่จะตอบคำถามสุดท้ายไหม ถ้าไม่เพียงพอก็จะพยายาม action หาข้อมูลเพิ่มเติมอีก นะครับ ถ้าประเมินละเพียงพอเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ Final Answer ออกมา ก็เป็นคำตอบประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะพอเข้าใจนะครับ ส่วน source code นี้ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถ ทักแชททักไลน์เข้ามาได้นะครับ จริงๆ หาข้อมูลเหล่านี้ได้ไม่ยากนะครับ โดยการ search หาใน Google ว่า ReAct Framework นะครับ REACT นะครับ AI อย่างนี้เป็นต้น keyword ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ หาได้ไม่ยากนะครับ ขอบคุณครับ